สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวแบบว่า Google Street View นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศตุรกีนะคะ ในรัฐเอ่มอังการานะคะ อาจจะเป็นจังหวัดหรืออะไร something นะคะ เมื่อกี้นี้คือเราขยายออกมาจากจุดๆหนึ่งนะคะ ของตุรกีเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ อันนี้อาจจะเป็น อี พี แรกนะคะ ที่จะมานำเสนออะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ มาทำไมถึงอยากจะให้มาดูนะคะ ว้าวนะคะ คือว้าว อันนี้เป็นศูนย์ รีไซเคิล นะคะ ที่เมืองอังการาประเทศตุรกีนะคะ อ่ะ ประเทศนี้นะคะ สามารถดู Street View ได้นะคะ เราอาจจะไม่ได้พาไปหมดเนาะ อ่า อาจจะอยู่ในห่วง ห้า นาทีนะคะ จะพาทำให้ จะทำ Street View ให้อยู่ภายใน ห้า นาทีนะคะ อันนี้คือที่ที่หมายถึงนะคะ เมืองที่รวมของเก่านะคะ มาไว้ อาจจะนำไปรีไซเคิลอะไรสักอย่างหนึ่งในที่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ แต่นี้เป็นที่ศูนย์รวมในการรวบรวมสิ่งของนะคะ อือฮึ ก็คือพอดีว่าผ่านมาพอดีนะคะ สำรวจสเตเดียมอยู่ แล้วก็มาดูที่ตุรกี แล้วก็เห็นอะไรที่มันแบบ เออ เป็นบล็อกๆดีนะคะ ก็เลยเข้ามาดู กลายเป็นศูนย์รวมของรีไซเคิล อันนี้ไม่น่าจะรีไซเคิลนะคะ เพราะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ เออ นะ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่รีไซเคิลแล้วนะคะ อ่า มาดูในโซนนี้นะคะ อันนี้ก็คือโซนของเก่าเห็นไหม เป็นเพลารถ เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นตัวเครื่องยนต์รถนะคะ เข้าไปในซอกซอย มีของเก่าอยู่ทุกที่นะคะ อือฮะ อืม ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ถ้าทุกคนมีคอมพิวเตอร์เนาะ นะ ประมาณนี้นะคะ <coughs> คือเข้ามาเห็นแล้วว้าวดีนะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้อะไรสายไฟหรอ หรือว่าสแตนเลสอะไรนะคะ อันนี้ก็รถขนขยะมาแหละ ขนของเก่ามานะคะ ก็คือจะมาเปิด playlist ใหม่เนาะ โอ้โห อันนี้ยางนะ อันนี้ก็คงไม่ใช่ยางแค่ ไม่ใช่ยางของทั่วโลกแน่นอนนะคะ คงไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีอีกเยอะเลยนะ เป็นคนที่ชอบดู Google Street View นะคะ ชอบดูเมืองต่างๆ อืม ล้อรถนะคะ ประเทศไทยเราก็จะรีไซเคิลแบบว่าเอาไปทำสนามเด็กเล่นนู่นนั่นนี่ทาสีเนาะ อ้วนนั้นมีนี่ด้วยค่ะ ตุรกีก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นเมืองอิสลามนะคะ ก็จะสวยงามแบบว่ามีเขาเรียกว่า อืม เขาเรียกวัด วัดอิสลามเขาเรียกอะไร อืม สักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> วัดอิสลามก็ที่ละหมาดเนี่ยจะสวยนะ เป็นโดมนะคะ เป็นโบสถ์ อืม ล้อ ดูไปดูมาก็อาจจะมาจากทั่วโลกเลยนะคะเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ตุรกีอย่างเดียวแล้วนะคะ อาจจะทั่วยุโรปเลยนะคะเนี่ย อืม ล้อรถล้อยางนี่ก็คงจะเป็นล้อของ รถไถหรือรถสิบล้ออะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือโซนที่เป็นแบบรีไซเคิลจริงๆเนาะ ดูสิ นะคะ ทุกๆอย่างก็ล้วนจะเป็นขยะหมดแล้วค่ะ อยู่ที่กาลเวลาของมันนะคะ เราก็พาทุกท่านมาดูตามนี้เนาะ อืม ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ตู้คอนเทนเนอร์เก่า เราสามารถไปดูพวกรถเก่าๆได้นะคะ คือเห็นแล้วก็โอ้อยากนำเสนอก็เลยมานั่งอัดลองดูนะคะ ก็ไม่เคยอัดอะไรอย่างนี้ ก็เคยอยู่ เคย เคยอัด แต่หมายถึงว่า ไม่ได้เคยคิดจะมาลง YouTube YouTube อะไรจริงจังนะคะ อ๋อ อันนี้กระจกคงจะรื้อออกมาจากในบ้านคนน่ะ เนี่ยมีรอย รอยบ้าน รอยรื้อมาจากบ้านนะคะ ใครสนใจนะคะ ไปเมืองอังการาประเทศตุรกีได้เลย มีรถเก่าด้วย ซอยไหนนี่แหละ เดี๋ยวหาก่อน รถเก่าแบบ เออ เท่ ทั้งรถตู้ ทั้งรถเก๋งนะคะ เต็มเลยเนาะ สนใจ ไปได้นะคะ อืม นี่ นี่รถเก่าแบบนี้น่ะ น่ารักดีไหม <laughs> นะคะ นี่รถขึ้นหลังคาได้ด้วย แสดงหนังนู่นนั่นนี่นะคะ นี่ ไปเลยค่ะทุกคน ใครชอบไปได้ นะคะ นี่แหละ อันนี้คือสิ่งที่ชอบนะคะ ก็จะอะไรประมาณนี้เนาะ อาคิสระ อาคิสระ นี่ก็กำลังล้างอะไรสักอย่าง อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปบดอะไรมานะคะ กลายเป็นแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะพอกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ หรือว่า เออ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ เออ ก็เข้ามาดูบ้างก็ได้นะคะ ความจริงไม่ได้มีสาระอะไร ก็แค่ให้ดู Street View เฉยๆเนาะ มาได้นะคะ มาได้ เรา เรา แล้วก็ไปสำรวจต่อได้นะคะ ในโลกเรายังมีอะไรให้ดูเยอะแยะ เราไม่สามารถไปได้ทุกที่หรอกค่ะในโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อาศัย Google เอานี่แหละ เป็นสิ่งประทังชีวิตในการหา อะไรแปลกหูแปลกตาเนาะ คนเราต้องการเจออะไรแปลกๆ คงไม่ได้อยากเจออะไรซ้ำๆเดิมๆหรอกเนาะนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ